ชาวตุลคะในเดือนที่แล้วเนี่ยถล่มรวิกันสุดชีวิตเลยนะคะว่ามันไม่แม่นบ้างล่ะนู่นนี่นั่นบ้างล่ะเธอเสาร์กับราหูมันเพิ่งย้ายวันที่24และฉันตั้งดวงฉันตั้งวันที่30โอเคไหมเพราะนั้นทั้งเดือนเนี่ยมันไม่แม่นหรอกบอกเลยมันจะมาแม่นตรงทางหลังนี่โอเค อ่ะพูดก็พูดเถอะรวิเป็นคนตุลนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะรวิบอกเสมอว่าคนที่ได้ประโยชน์จากช่องรวิวรรณดามากที่สุดก็คือคนที่มีลัคนาเดียวกับรวินะคะนั่นคือตุลเนาะคนตุลเป็นคนที่ต้องแก้ปัญหานะคะรู้สึกว่าปัญหาเป็นของหวานนะคะรู้สึกปัญหาเป็นขนมนะคะแล้วรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยยิ่งแก้ยิ่งมันยิ่งแก้ยิ่งมันนะคะถึงจะเป็นคนตุลที่แท้ทรูนะคะแล้วถึงจะมีความสุขได้นะคะไม่งั้นตุลน่ะมันชีช้ำตลอดอะค่ะพูดกันตรงๆนะพูดกันตรงๆในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะเพราะว่าเป็นแม่ธาตุลมนะคะธาตุลมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบาป คืออกุศลธาตุละกันนะคะอกุศลธาตุอกุศลธาตุมี2ธาตุก็คือธาตุลมกับธาตุไฟนะคะธาตุลมเนี่ย คือชีวิตเขาไม่ได้เกิดมาเอื่อยๆอยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งคนตุลเป็นราศีแม่ธาตุด้วยนะคะมันแปลว่าเป็นแม่เข้าใจไหมเป็นแม่เนี่ยหมายความว่าคุณต้องมีความเชี่ยวชาญและความชำนาญในการแก้ไขปัญหาค่ะแล้วยิ่งอ่ะถ้าเกิดเทียบธาตุไฟกับธาตุลมอย่างเงี้ยธาตุไฟอ่ะถ้าเกิดในไพ่ยิปซีมันก็แทนด้วยไพ่ไม้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าในไพ่ยิปซีของธาตุลมเนี่ยมันแทนด้วยไพ่ดาบดาบคือการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วเพราะนั้นชีวิตเกิดมาถ้าเกิดคนตุลเนี่ยไม่เห็นปัญหาเป็นของหวานนะคะ solve a problem ไม่อยู่ใน skill ในชีวิตคุณไม่อยู่ในสมการในชีวิตคุณนะคะยากมากที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะอ่ะพูดไปก็เท่านั้นต่อไปนะคะเดือนกันยายนเป็นยังไงมาดูกันนะคะอ่ะ เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นก็คือชาวลัคนาราศีตุลค่ะอย่างที่เราวิทำคลิปสั้นๆไปเนาะให้ระมัดระวังค่ะในเรื่องของความมุทะลุนะคะ มุทะลุดุดันนะคะ ความแบบคือด้วยความที่ดาวอังคารได้ตำแหน่งประนะคะเขาจะมีความไม่มั่นใจนะคะ อ่อนไหวนะคะ ในตัวเองนะคะในตัวเองเนาะมันเป็นเหตุที่ทำให้คนตุลนะคะวิบแตกนะคะแล้วก็ ผู้รู้สวาทนะคะใช้คำนี้เลยผู้รู้สวาทมันเป็นคำโบราณนิดนึงเนาะเป็นคล้ายๆว่าพูดแบบไม่ค่อยดีอะค่ะให้กับคนอื่นฟังนะคะซึ่งมันทำให้คนตุลเนี่ยไม่น่ารักเลยนะคะสิ่งอะไรที่มันควรจะได้เป็นโชคลาภนะคะไม่ได้นะไม่ได้นะคะกลายเป็นว่าคนตุลเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงของเดือนกันยายนนะคะคุณเนี่ยเผลอปากไม่ดีนะคะด้วยความมุทะลุด้วยความใจอ่อนด้วยความอะไรก็ตามของคุณนะคะ สิ่งที่มันเป็นโชคลาภของคุณที่ควรจะได้เนี่ยมันก็ lost ไปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะเนาะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ แหมปัตตานีอยู่ตรงนี้นะคะคู่ครองของคุณเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเขาเรียกว่าเห็นคุณเป็นไอดอลอะค่ะคล้ายๆว่าคุณน่ะอยู่กับคู่ครองตลอดอะค่ะแล้วคุณก็จะเหมือนให้การดูแลนะคะ คู่ครองของคุณค่ะ แล้วก็คู่ครองของคุณจะเห็นว่าคุณแบบเป็นที่พึ่งนะคะ เป็นที่พึ่ง ที่พึ่งที่อาศัย นะคะเป็นที่พึ่งที่อาศัยนะคะก็ โดยสรุปคือคล้ายๆว่าคุณก็ต้องให้ความช่วยเหลือแฟนของคุณนะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็แต่ว่าแฟนของคุณเนี่ยเขาก็อยู่กับคุณอยู่บ่อยๆนะคะอยู่ตลอดเวลาเนาะเป็นประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคนโสดล่ะ เป็นคนโสดนะคะ คนโสดคนโสด คนโสดนะคะ ดูคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์นะคะ ได้เจอ คนที่ข้อแรกค่ะจดนะทุกคนหรือไม่ก็จำ อันที่แรกอดทนนะคะ อันที่สองดู เหมือนใส่ช่างอะค่ะดูเหมือนเด็กช่างกลอะเด็กช่างกลเป็นยังไงก็ฟีลประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ข้อที่3ค่ะดูเป็นเด็กช่างกลแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นคนที่ชอบ พลิกแพลงเก่ง พลิก แพลงเก่งนะคะ มี skill หลอกล่อใช้คำนี้มี skill หลอกล่อสูงนะคะมี skill หลอกล่อสูงคุณจะได้เจอคนประเภทนี้นะคะ แต่ถามว่าชอบไหม ก็มันเวลาคบไปแล้วคุณก็จะรู้สึกมั่นคงดีนะคะมั่นคงดี ก็เป็นคนที่จะมาช่วยคุณ ธาตุด้วยความที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นธาตุไฟนะคะดาวราหูเป็นธาตุลม ก็เขาจะมาช่วยส่งเสริมคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจคบกับเขาอะนะคะแต่แน่ๆเลยคุณจะได้เจอคนที่มีความรู้สึกอดทนมั่นคงนะคะแล้วก็เครียด ดูเป็นคนเคร่งเครียดอะค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลของคนที่เป็นคนโสดนะคะที่มองหาซัมวันอยู่นะคะ เนาะ โอเค ลบ คนความรักไปแล้วนะคะก็ต่อไปก็ จะเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีตุลนะคะการงานของชาวลัคนาราศีตุลอันนี้ รวิขอมองไปถึงเรื่องของการให้ความช่วยเหลือหรือว่าความเจริญรุ่งเรืองของผู้ใหญ่นะคะความเจริญรุ่งเรืองละกันความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยในเรื่องของการงานนะคะหรือว่าอะไรก็ตามในชีวิตคุณเนี่ยมักจะมาจากผู้ใหญ่ support นะคะให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอนะคะให้การช่วยเหลือเจ้าชะตาอยู่เสมอโดยเฉพาะในเดือนนี้นะคะคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ยจะให้การช่วยเหลือคนลัคนาราศีตุลนะคะให้ผ่านในทุกๆเรื่องไปได้ด้วยดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีตุลสถานะทางการเงินนะคะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งประนะคะนั่นแปลว่าการเงินไม่มั่นคง นะคะการเงินไม่มั่นคงเลยนะคะ การเงินไม่มั่นคงเลยแล้วก็การเงินเนี่ยมันเหมือนกับเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายนะคะ การเงินเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะแล้วก็การเงินของเจ้าชะตาเนี่ยถ้าเกิดถามว่า ทำยังไงล่ะมันถึงจะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าการเงินสถานะมันไม่มั่นคงเลยเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยมันมาจากการลงทุนนะคะ มาจากการลงทุนที่คุณเคยทำไว้ อะไรที่เป็นการเริ่มต้นใหม่เอาเงินไปลงทุนใหม่นะคะมันจะเป็นช่องทางรายได้ให้กับคุณนะคะอันนี้คือวิธีการหาเงินนะคะวิธีการหาเงินแหล่งที่2นะคะคือคุณต้องลงมือปฏิบัติแล้วก็ทำด้วยตัวเองค่ะหรือว่าคุณใช้หุ้นส่วนนะคะคุณใช้หุ้นส่วนหรือว่าไปดูแลการเงินของหุ้นส่วนนะคะอันนั้นก็จะช่วยให้คุณนะคะมีช่องทางการหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินของชาวตุลก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังนะคะสิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีตุลนะคะก็จะเป็นเรื่องของ นี้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องนี้นะคะ ด้วยความที่ดาวพระเกตนะคะอยู่ในภพของมรณะนะคะแล้วก็ดาวมฤตยูค่ะก็อยู่ในภพของมรณะเหมือนกันนะคะดาวพระเกตเนี่ยจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะดาวพระเกตนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมรณะนะคะแปลกันตรงๆตัวเลยก็คือว่า ความวุ่นวายอะไรหลายๆอย่างนะคะมันจะจบลงแต่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ได้มาคุ้มครองตัวคุณในช่วงนี้นะคะจะไม่ได้คุ้มครองตัวคุณในช่วงนี้คุณจะรู้สึกสับสนในการตัดอะไรบางอย่างออกจากชีวิตนะคะคุณจะรู้สึกเหนื่อยในการเลือกของนะคะว่าคุณจะเก็บของชิ้นนี้ไว้หรือว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปดีนะคะมันมีแต่ความคาราคาซังนะคะคาราคาซังในการตัดจบอะไรบางอย่างนะคะตัดจบอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่ต้องระวังเลยก็คือว่าด้วยความที่เกณฑ์มันมาอย่างนี้นะคะต้องบอกว่ามีสตินะคะสติช่วยได้ทุกอย่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่มีสตินะคะไม่มีสติเนาะ ไม่มีสติสิ่งที่ช่วยได้คือบทสวดมนต์นะคะตอนนี้เรามี วางไว้นะคะ มีวางหนังสือสวดมนต์ไว้ที่ช่องทาง TikTok Shop นะคะ ของรวิเองนะคะ อยู่ที่หน้า TikTok Shop อะค่ะทุกคนเนาะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของความมุทะลุนะคะ มุทะลุ ในเรื่องของการพูดนะคะ จะทำให้เสีย ทรัพย์นะคะ จะทำให้เสียทรัพย์สิ่งที่ควรได้ก็ไม่ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ และในเดือนกันยายนนี้นะคะ รวิอ่านให้เรียบร้อยละในเดือนตุลาคมนะคะ จะมีเกณฑ์อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ และถ้าเกิดว่าคนตุลนะคะ ที่เกิดวันเสาร์อยากจะเพิ่มพลังงานในการอดทนนะคะ อยากให้ตัวเองเนี่ยมีพลังในการแก้ปัญหามากขึ้นนะคะ รวิแนะนำหินอันนี้นะคะ ซึ่งรวิเนี่ยมีบริการนะคะ แล้วก็รวิก็จะบอกว่าควรจะใส่วันใดใส่ยังไงใส่เมื่อไหร่นะคะ การใช้สีมงคลของแต่ละบุคคลนะคะ การใช้สีมงคลของแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ มันไม่เหมือนกันเลยเนาะ บางคนต้องใส่เวลานี้ บางคนต้องใส่เวลานั้นอย่างเงี้ยค่ะ การทำบุญก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าตัวเองเหมาะกับอะไร แล้วก็ต้องซื้อยังไงบ้างเนี่ย ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์นะคะ รวิก็จะมีบริการอยู่เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ คนที่บุญสัมพันธ์กันจริงๆ และอยากให้รวิช่วยเหลือนะคะ และแก้ไขให้เนี่ย ก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รวิก็ขอลาไปก่อนค่ะ สามารถติดตามรวิได้นะคะ ได้ที่ช่องทางที่ทุกท่านรับชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กด Follow รวิไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเดือนในเดือนหน้านะคะ ว่ารวิมีอะไรจะมาฝากทุกคนกันบ้าง สำหรับวันนี้รวิลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ